ชน ทีนี้บารมีจะเกิดไม่เกิดผมไม่รู้ ดาบเล่มนี้อยู่พิษณุโลก มีคนเดินทางมาให้เขาบอกว่าพ่อเขาเป็นทหาร ยศก็คือ น่าจะเป็นร้อยโทร้อยเอกเนี่ย
เป็นดาบโบราณนะฮะ
เป็นดาบโบราณ
โอ้โอ้ โอเค โอ้
ผมอยู่อยุธยา ไปวันแรกสมัครไม่ได้ วันที่สองผมย้ายไปอยู่ วัดวัดสระแก้วที่หลวงพ่อคูณอยู่ เป็นคนตรงนั้น บ้านเลขที่สิบสาม ตำบล ตำบล ตำบลปักธงชัยเอ้ยตำบลไม่ใช่ปักธงชัยเขาเรียกอะไรนะ
เอ่ออะไรสแกสแกอะไรสักอย่าง
เออสแก
สแกอะไร
เออจำไม่ได้
สแกใน
โอ้ หนักมากเลยอ่ะ เล่มนี้
แต่ว่าเหมือนไปปาดอะไรมาเยอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวก็เป็นแบบนี้
เวลาลุงไปไหนลุงก็ต้องเอาตัวดาบไปด้วยเหรอฮะ
อ๋อไม่ผมไปอย่างนี้ตลอด
แล้วฮะ
ตำรวจตำรวจทางหลวงอ้าวสวัสดีครับหัวหน้าไปไหนไปลบ อ้าว
โอ้สาธุ
โอ้ยลุง ป๊าดโธ
สาธุ
รอบเอวก็มี
โอ้สาธุสาธุ
รอบเอวก็มีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องนั่งคุยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องกัน
มีอะไรเนี่ย มีกุญแจด้วย
ใช่ไง เราบันทึกเทปเราไปตัดต่อ
โอ้โหครับนี่ฮะ
โอ้สาธุ
ดาบของลุงเขาครับ เป็นเหล็กน้ำพี
เดี๋ยวต้องถามก่อนปีไหนอยู่ปีไหนจะได้รู้ว่า
ป๊าดโธพี่น้อง หนักมากอ่ะ
อ่า
ผมผมศูนย์เจ็ด
ดู ดูครับทุกคนดู
ผมอยู่ก่อน
ท่านอยู่ก่อนอยู่รุ่นสร้างของร้อย
ใช่
แต่หนักมากจริงๆหนักจริงๆฮะ
รุ่น
เป็นดาบโบราณ
รุ่นที่ อ่า
นะครับเป็นเหล็กน้ำพี
ลำพระเพลิงเขื่อนแตก
ซึ่งผมถามลุงลุงบอกว่า ไม่ได้ซื้อนะครับมีคนฝันแล้วก็ ให้ ดาบเล่มเนี้ยมาอยู่กับลุง
อ่า
เจ้าของบอกว่าลุงคือเจ้าของคนโบราณที่ ที่เป็นเจ้าของดาบเล่มนี้ ดูครับ
อ่าเป็น เป็นนายทหาร
นะ
เป็นนายทหาร
เขาเขายังไงเขาถึงเอามาให้ลุง
เป็นนายทหารแล้วพ่อก็เสีย
แล้วเขาว่าลุงเป็นเจ้าของดาบแต่โบราณ
อ่าลุงเป็นเจ้าของดาบ
อ๋อนี่ฮะเขาจะมีความเชื่อว่า อ่าคนว่าเนี่ยเป็นเจ้าของดาบโบราณนะครับ
มองมองฝั่งไทย
เลยเอามาให้ลุงเป็นดาบโบราณจริงๆแต่หนักมากจริงครับ หนักมากจริงๆน้ำหนักเนี่ยผมเท่าที่ผมดูเนี่ยนะถ้าชักให้ดูเนี่ย มีอักขระด้วยนะครับ น่าจะประมาณ เท่าที่ช่างดูเนี่ยนะช่างดูเนี่ยน่าจะประมาณ
นี่
เกือบสองกิโลอยู่
พอได้อย่างนี้
สองกิโลอยู่
พวกเรารอดมาได้
เป็นเหล็กน้ำพีนะครับมีอักขระก็คือ
จะถามใคร
เนี่ย
ไม่ใช่มีคนตามหลายคนแล้ว
เอออันนี้เรื่อง
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
ไม่ใช่ คนอื่นไปพอกับพอแต่ทำไมเราร
เออ
เป็นดาบโบราณ
เพราะหากว่าเราพวกเราอยู่โรงอาหาร
อ่ะ อันนี้หลวงพ่อปานวัดสุโขเก็บไว้
นะลุงไปไหนก็พกไปด้วยตลอด นะขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นคนอยุธยา ซึ่ง นะคนที่เป็นเจ้าของดาบนำมามอบให้ลุงเนี่ยเขาบอกว่าลุงเนี่ยเป็นเจ้าของดาบตั้งแต่อดีตชาติ เลยนำมาให้ลุง แต่เล่มนี้จะเบา เล่มนี้จะเบา
ไอ้เนี่ยเหมือนผม
เนี่ยจะเบา แต่ว่าไม่มีอักขระน่าจะเป็นดาบธรรมดา
ผมว่าโดนรถรถกระบะ
เบาแต่ว่าเล่มนี้หนักมาก
ก็เลยเหยียบ
เดี๋ยวพอ
ไปลงเลย ผมเป็นศิษย์วัดพุทธไทยสวรรค์
ครับ
โดยหลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์
ครับ
ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ที่สอนสั่งลูกศิษย์ทุกคน ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
ดูแลประชาชน ทีนี้บารมีจะเกิดไม่เกิดผมไม่รู้ ดาบเล่มนี้อยู่พิษณุโลก มีคนเดินทางมาให้เขาบอกว่าพ่อเขาเป็นทหาร ยศก็คือ น่าจะเป็นร้อยโทร้อยเอกเนี่ย
เป็นดาบโบราณนะฮะ
เป็นดาบโบราณครับ
สมัย
ตีด้วยเหล็กน้ำพี
ตีเหล็กน้ำพี
เออ มันเป็นดาบของ ถ้า ดาบเล่มนี้แสดงหนังมาสี่สี่หนแล้ว
อืม
อ่าของเรื่อง พระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็เรื่อง พระศรีโยไทย
ครับ
อ่าเรื่ององค์ดำ เนี่ย
อืม หนักมากเลย
หนักหนักอันนี้หนักมาก
แล้วเขาทำไมเจ้าของคนเดิมถึงเอามา
อ๋ออยู่ไม่ได้อยู่ที่บ้านลูกสาวบอกนอนไม่ได้เลย
นอนไม่ได้เลย
ครับ มันจะมีนู่นมีนี่ตลอด
แล้วแล้วเขารู้เขารู้จักรู้จักลุงได้ไงว่าว่าว่า
อ๋อไม่อะ พ่อเขาเขียนชื่อไว้ เบอร์โทรศัพท์ เมื่อก่อนโทรศัพท์ไม่ได้มีอย่างนี้จะมีเลขบ้านเขามาตามเลขบ้าน
ครับ อืม
มาติดต่อกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แต่ว่าลุงกับเจ้าของดาบไม่รู้จักกันมาก่อน
อ๋อไม่รู้จัก ไม่รู้จักกันเลย
อยู่ๆเอามาให้คือแบบว่าพ่อเขาเขียนก่อนที่พ่อจะเสียแล้วฮะ
ครับ ครับพ่อก็เสีย แล้วว่าพ่อบอกว่าถ้าเกิด
อืม
มันมีอะไร ให้ไปหาคนนี้ ที่อยุธยา อำเภอบางปะหัน
ครับ
พอพ่อเขาเสียลูกสาวคือ
อ่าลูกสาวคนโตเอามา
อยู่ไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้เลย
แล้วพอมาเสร็จ คือที่ที่ที่บ้านเขาเนี่ยขายไม่ได้ พอมาเสร็จเอาดาบมา
อืม
ผมให้พระไป
ครับ
พอเขาไปถึงบ้านก็จุดธูป ห้าวันขายที่ได้
โอ้ ดาบเล่มนี้อยู่กับลุงมากี่ปีแล้วฮะ
อ่าอยู่มาสิบเจ็ดปี
โอ้
สิบเจ็ดปีแล้ว
แต่ดาบ
สิบเจ็ดปี
ดาบนี่
แล้วฝันอะไรไหมครับตอนที่เอ่อที่ดาบ
อ๋อฝันครับคือผมคุยกับ คือผมจะสวดพระหุงมหากาของ พระนเรศวรตลอดเพราะเงินผมเยอะมาก
หลังจากที่ลูกสาวของเอ่อคนที่เขาเอานำสั่งเสียมอบให้เนี่ยมาอยู่กับลุงลุงได้สัมผัสถึงพลังอะไรบ้างไหม
อ่า อันนี้มีพลังคือเหนือ อ่า ตั้งสัตย์ปฏิญาณแล้วอันนี้จะได้ผลเกือบทุกอย่าง ขออะไรได้หมด
อืม
คือคือผมไม่เคยเจอพยานอันตรายต่างๆ จะแคล้วคลาดเหมือนจะมีพลังว่า ตรงนี้อย่าไปนะตรงนู้นอย่าไปนะ
ครับ แต่สิ่งลี้ลับเนี่ยในดาบเนี่ยลุงลุงลุงยังไม่เจอใช่ไหม
มีมีมี ไม่เจอ
อืม
ไม่เจอ
มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยคือเป็นเจ้าของดาบ
เราเรามี ครูบาอาจารย์คุ้มครอง ผมจะนับถือพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์มากที่สุด
ครับ ก็เลยอยู่กับลุงมา
คือ คือพลังอื่นจะจะเข้าหาผมไม่ได้
อืม ครับผม
คือ ผมจะเป็นสายขาวไม่ได้สายดำ ช่วยเหลืออ่า กระดูกทับเส้น ใครที่เป็นเป็นโรคกระดูกทับเส้นไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปผ่าตัด มาที่นี่ รักษาหาย
ครับแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
ใช่
อืม
อ่าคือ ตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้เลยว่าอภัยภูเบศร
เขาฝันเลยเหรอลุงตอนที่เจ้าของเดิมเขาฝันแบบเขาอยู่ไม่ได้เลย
อ๋อฝันอยู่ไม่ได้
ฝันเห็นสิ่งลี้ลับอะไรเงี้ย
มีคนฟันกันอะไรกันในบ้านตลอด
อ๋อ
อะไร
คือ ทีนี้ก็เลยแบบว่าต้องมามอบให้มาส่งต่อ
คือใครเป็นเจ้าของก็ต้องเอาคืน
อืม คือลุงเนี่ยเป็นเจ้าของดาบตั้งแต่อดีตชาติแล้ว
ก็
ประมาณนั้น
สัมผัสสัมผัสได้จริงๆแล้วผมเนี่ย ไปเจอคนที่ศาลเจ้าพ่อเสือเป็นอาแปะ คอยจุดธูปจุดเทียนคอยเก็บธูปศาลเจ้าพ่อเสือ
ครับ
ผมก้าวเท้าเข้าไปเขาพูดยังไงรู้ป่ะเขาบอกว่า ไอ้หนูจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ หนูคือ คนที่เป็นหมอยา ไปกับพระเจ้าตากตอนเดินทางไปรบแต่หนูไม่ถึง
ครับ
จังหวัดจันทร์
อืม
เนื่องจากโรคโรคที่มันเยอะโรคโรคหา ผมเสียชีวิตก่อน
อืม ครับ ในในอดีตชาติ
ผมผมหน้ามาก่อนเนี่ยน่าจะเป็นชาวมอญ
อื
ชาวมอญ
ม
อ่าสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านเดินไป อ่าเคลื่อนทัพม้าไปห้าร้อยแล้วก็ ก็ ไปเจอกลางทาง สัมผัสได้ว่าไปเจอกันกลางทาง
อืม
แล้วท่านก็คงชวนชวนชวนไป แต่ผมไปไม่ถึง
ครับ ปัจจุบันเนี่ยลุงยัง ยังวนเวียนอยู่คือเหมือนกับว่ามีความผูกพันอยู่กับค่ายโพสามต้นเหรอฮะ
ใช่ครับ แล้วที่ทางผมก็อยู่แถวนั้นนะ
อืม
ครับ ครอบครัวผมจะเป็นทุ่ง ทุ่งบางผีกับทุ่งมะขามหย่องนี่เยอะมาก
แล้วลุงครับลุงเจออ่าอ่าศาลของพระเจ้าพ่อตากเนี่ยลุงได้สัมผัสอะไรบ้างไหม
สัมผัสครับเพราะตากนี่สัมผัสเลย จะเชื่อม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 พลังได้เลย ว่าพ่อคือเหนื่อยมาก ดูแลลูกหลาน
ครับ ที่มาที่มาเนี่ยมาจากอ่าค่ายเจ้าป่าอ่าโพสามต้น
พ่อ ใช่ฮะ ผมอยู่วัดวัดโพล้างเมื่อกี้ที่ วัดโพล้าง
อืม
วัดโพพระเจ้าตาก วันที่พระเจ้าตากตั้งทัพอยู่ตรงนั้น เพื่อไปตีโพสามต้น
ครับ
ที่เป็นค่ายเป็นค่ายของพม่า ที่ตั้งที่ตั้ง
อืม
พระรูปของพระเจ้า ตากสินไว้เพื่อให้คนเคารพ
ครับ
โดยตรงนั้นเป็นที่ตั้งของ กองกำลัง พม่า เพื่อจะเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยา อะไร
ปัจจุบันเนี่ยลุงได้เจอสิ่งลี้ลับในค่ายโพสามต้นไหมครับ
เยอะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อ่าจะมีเสียงฟันดาบ
เสียงฟันดาบ
สองจะมีคนเจียวจ้าว
คนเจียวจ้าว
ถ้าไปนอนแถวนั้นแหละจะมีคนเจียวจ้าวเหมือนช้างมาจะร้องกัน
อืม
เรียกว่าคนกระตือรือกระลึกกระทึกตลอด
อื
อะไร
มเสียง
เหมือนการ
ช้างเสียงม้า
การเดินการหนีการเคลื่อนทัพ
ครับ
มีทัพช้างมีทัพม้า มีทั้งงัว
ครับ
เพราะต้องลากเกวียนไป เหมือนคนขนย้ายอะ
เหตุการณ์ที่จะเกิดเนี่ยเฉพาะวันพระหรือว่าหรือว่า
ก็วันพระเกือบทุกวันโกน
ทุกวันโกน
เยอะมากวันโกน
อืมถ้าไปนอนที่นั่นนะค่ายโพสามต้น
ครับ แต่ใครไปที่นั่นขออะไรจะได้ได้เยอะ
ขอโชคขอลาภได้ขอ
แรง ครับขอโชคขอลาภ อ่าถ้ามีบุญกุศลต่อพ่อได้หมด
อ๋อ
พ่อจะไม่ทิ้ง
ครับ
ใครไปขอได้หมด ไม่จำเป็นต้องอะไรไปบน
อืม
ท่านให้หมด
ครับผม ลุงผูกพันแล้วก็อยู่ที่นั่นเนี่ยมากี่ปีแล้วครับค่ายโพสามต้น
อ่าผมเกิดตอนนี้อายุหกสิบเอ็ดก็มีความผูกพันหกสิบเอ็ดปีนี่
หกสิบเอ็ดปี
ครับ
เราก็ยังไปแวะเวียนไปอยู่ที่นั่น
ใช่ ไปตลอด
ครับ
ครับ ถ้าพื้นที่สกปรกเราก็จะฟาด
ปัดกวาด
เออ
ความสะอาดดูแลพื้นที่อยู่
ครับ ตัดยงตัดหญ้าช่วยเขา
ผมทราบข่าวว่าในบริเวณนั้นเคยเจอดาบโบราณ
อ่าเจอดาบโบราณหลายเล่มแล้วคนเอาไป ดาบดาบ
อืม
ดาบจมดิน
ครับ
จะมีหม้อไห มีเศษ โถถ้วยโถชามเยอะ
แต่มีคนในบ่อน้ำตรงนั้นนะ
ในบ่อน้ำ ครับ ตอนนี้หลวงพ่อรงกฎ
ครับ
แห่งวัดพระบาทน้ำพุมาสร้าง
อืม
อ่าพระองค์ท่าน องค์องค์ใหม่
ลุง
จะสร้างให้ยิ่งใหญ่ที่ผมต้น
ครับ ผมทราบข่าวมาว่าตรงนั้นเนี่ยเคยแมคโครไปขุดดินขุดสระแล้วอ่าน้ำในสระกลายเป็นสีแดง
ครับ ใช่เป็นเลือด
เป็นเลือดอันนั้นลุงได้อยู่อยู่ในเหตุการณ์ไหมฮะ
อยู่อยู่
แล้วเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์วันนั้นครับพอแล้ว
เป็นเลือด ก็ พอ มันจะมีคนที่อายุมากๆตั้งสัตว์ปฏิฐานตั้งสัตว์แล้วก็จุดธูปบอกว่า
ครับ
ขอให้ตรงนั้นเหมือนเดิม อย่าไปแตะอย่าไปต้อง ใครไปทำมีอันเกือบมีอันเป็นไปกับทุกคน
อืม
มันเป็นพื้นที่ของบรรพบุรุษ
อ๋อ
อ่ามี ท่านสสอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยคือท่านกรทัพรังสีไปประจำที่นั่น
อืม
ไปบ่อยสสของนครราชสีมา
ครับผม
ท่านท่านน่าจะมี พลังต่อพ่อตากมาก ท่านรู้กันทั้งวัน
ครับ
รู้กันทั้งวินาที
โอ้
แรงท่านกรทัพรังสีเนี่ย
ครับผม
น่าจะเป็น อดีตขุนทหารของพระเจ้าตาก
ครับผม เออลุงครับแล้ว งานที่เขาจะจัดที่ถึงเนี่ยเขาเขาเขาจัดงานเกี่ยวกับอะไรครับ
จัดงานเกี่ยวกับการ ตอนนี้กำลัง หล่อพระแท่น
อืม
ผมก็ยังไม่ทราบว่าเขาจะหล่อ เป็นพระองค์ใหญ่ ในวันในวันที่เขากำหนดไว้ ก็น่าจะไม่กี่วันนี้แหละ
อืมในเดือนนี้ใช่ไหมฮะเดือนสิงหานี้นะ
ครับเดือนนี้ ทำทำพิธีใหญ่ จะมีรถเครนมายกยกอะไรยกองค์ท่านตั้ง
ครับ
ก็มีตัวแทนของปางช้างที่เนี่ยไปดูแล ครับ
โอ้ครับครับ อ่ะสุดท้ายนี้ครับลุงอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเกี่ยวกับค่ายโพสามต้น
ก็ ขอให้ทุกคนจงระลึกไว้ว่า ถ้าไม่มีสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ไม่มีประเทศไทยในวันนี้
ครับ
วันที่ทุกคนสิ้นชาติ ท่านกลับมากู้บ้านกู้เมืองแล้วท่านไม่เคยหวังสิ่งใดทั้งสิ้น
ครับ
ต่อแผ่นดินไทย ท่านเป็นกษัตริย์คนเดียว ที่ยอมเจ็บเนื้อ เจ็บใจ คำคอรหามากมาย ว่าท่านวิกลจริต แต่ท่านไม่ได้วิกลจริต
ครับ
ท่านไปโดยไป ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ ภาคใต้ โดยที่ทราบนี่คือ ท่านขุนพันธ์ เป็นคนบอก
อืม
ขุนพันธ์อดีตตำรวจ มือปราบ ท่านบอกว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านส่งมาพำนักอยู่ที่นี่ แล้วก็สิ้นที่นี่
อืม ครับครับ
รู้สึกว่าจะเป็นสงขลานครินทร์
ครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์เนาะซึ่งคำบอกเล่าต่างๆเราก็ อ่าไม่แน่ชัดแต่ว่าก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับเป็นคำบอกเล่า
ครับ
เอา
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณลุงมากครับผม
เดี๋ยว